วันนี้เรื่องราวของคุณสมรักคำสิงห์สื่อทุกสื่อยังคงเกาะติดเพราะวันนี้เจ้าตัวมีกำหนดการจะไปทำบุญเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าวันนี้คุณสมรักเดินทางไปที่วัดสิริสุทโธอยู่ที่คำชะโนดปรากฏว่าวันนี้สื่อมวลชนทุกแขนงเลยคุณผู้ชมครับไปรอคุณสมรักที่วัดเพราะว่าวันนี้เขาจะเดินทางไปร่วมมอบอุโบสถพร้อมๆกับทางด้านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา ทันทีที่คุณสมรักมาถึงปรากฏว่านักข่าวพยายามจะสอบถามแต่คุณสมรักเองเนี่ยตอนที่มาถึงคือเที่ยงยี่สิบคุณสมรักตอนแรกเนี่ยคือยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ขอยังไม่ตอบคำถามในช่วงแรกนะครับคุณสมรักบอกว่าวันนี้จะมาทำบุญกับอาจารย์ไพโรจน์ผมขอเวลาส่วนตัวก่อนเพราะวันนี้ตั้งใจมาทำบุญจริงๆในระหว่างทางที่คุณสมรักจะเดินเข้าไปในศาลาในวัดลองฟังเสียงบรรยากาศดูหน่อยนะฮะเห็นบอกว่ามีคนเนี่ยพยายามจะตะโกนโห่ร้องบอกสมรักมาแล้วเหมือนกับประหนึ่งว่าเป็นการให้กำลังใจ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าผู้คนยังคงให้การต้อนรับสมรักคำสิงห์แต่พอนักข่าวจะสอบถามช่วงแรกคุณสมรักยังไม่พร้อมจะตอบขอฟังเสียงช่วงแรกทันทีที่คุณสมรักมาถึงก่อน
ค่ะ
อืม ครับ ครับ แต่แต่แต่ว่าพี่วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมทำบุญใช่ไหม
มีงานอยู่รอรองานนี้อยู่
อ๋อครับครับพี่ครับ ครับ
ตอนนี้ให้กำลังใจตัวเอง
อืมครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณสมรักเองเนี่ยก็เดินทางขึ้นไปบนเขาเรียกศาลาใช่ไหมหรือพระอุโบสถเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เท่าที่สังเกตคุณผู้ชมครับปรากฏว่าจริงๆวันนี้มีเพื่อนนักมวยมาด้วยนะแล้วมีดาราศิลปินเนี่ยมากันหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณเป็ดเชิญยิ้มคุณยิ่งยงยอดบัวงามคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์พี่สมจิตจงจอหอก็มานี่ฮะบรรยากาศคุณเท่อุเทนพรหมมินทร์ก็มา
ใช่ค่ะ หลายคน ค่ะ ค่ะ
นี่พี่เป็ดนะฮะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นว่าคุณสมรักเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสพี่เด๋อดอกสะเดาก็มา
ค่ะ
นี่บรรยากาศภายในวัด คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางด้านของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนี่ยคือหลายท่านน่าจะรู้จักเห็นบอกว่าจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเขียนยัน
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าอะไรนะพอเขียนยันแล้วจะทำให้การค้าเจริญรุ่งเรือง
ใช่ ชีวิตเปลี่ยนชีวิต
พี่สมรักเนี่ยเขาเลยเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับของอาจารย์ไพโรจน์ นี่ฮะ คือวันนี้เพื่อนอย่างนักมวยเนี่ยนักข่าวก็ถามเหมือนกันอย่างคุณสมรักจงจอหอเพราะทุกคนในวันนี้โฟกัสเรื่องที่คุณสมรักกับกรณีสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ปรากฏว่านักข่าวก็ไปถามคุณสมรักเหมือนกันเออไม่ใช่คุณสมรัก
คุณสมจิต
คุณสมจิตถามคุณสมจิตเนี่ยนะครับว่า จริงๆแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมองยังไงตัวของคุณสมจิตเองเนี่ยเขาก็มีการอธิบายบอกเหมือนกันอย่างสมจิตจงจอหอเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะพูดถึงเรื่องบุญก่อนเลยบอกว่าที่มาทำบุญในวันนี้เพราะจะมีการนำพระประธานมาประดิษฐานเอาไว้แล้วโบสถ์เนี่ยก็สร้างเสร็จแล้วแต่นักข่าวไปโฟกัสคือพี่สมจิตเรื่องบุญก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องพี่สมรักล่ะมองว่ายังไง
ค่ะ เขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าคุณสมรักตอนนั้นยังไม่มาถึงนะคะแล้วก็บอกว่ามาร่วมงานแน่นอนเพราะคุณสมรักเป็นสายบุญด้วยและที่สำคัญคือคุณสมรักเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไพโรจน์ด้วยก็เลยมาร่วมบุญใหญ่ในวันนี้ค่ะแล้วสุดท้ายก็คือประมาณเที่ยงกว่าๆคุณสมรักก็มาถึงค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วคำถามสำคัญคืออยู่ตรงที่ว่าให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ให้กำลังใจส่วนเรื่องคดีเนี่ยยังไม่ได้คุยอะไรอยากให้ทุกอย่างออกไปในทางที่ดีและเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายมีเสียงของคุณสมจิตจงจอหอนะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
แล้วตามโปรแกรมเนี่ยคือผมสมรักดาราศิลปินทุกคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์จะมาหมดเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรก็แล้วแต่คิดว่าน่าจะสายบุญครั้งเนี้ย สมรักต้องมาเพราะว่าอะไรก็แล้วต้องอยากให้เขามาเพื่อที่จะได้ร่วมบุญครั้งนี้ด้วยครับบุญใหญ่จริงๆ
ได้คุยกับพี่สมรักอะไรยังไงบ้างไหมพี่
ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันนะครับได้ทราบติดตามข่าวอยู่ก็ให้กำลังใจพี่เขานะครับก็อยากให้ทุกอย่างนะให้มันออกมาในทางที่ดีเพราะว่า กระบวนการให้มันเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็ไม่สามารถที่ให้ข้อมูลจริงๆต้องคือสิ่งหนึ่งคือเราเป็นนักมวยรุ่นน้องเราอยากให้กำลังใจในสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่เขาทำให้กับสังคมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามสื่อต่างๆก็ขอให้ดูไปตามเรื่องราวของกฎหมายกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับจริงๆแล้วตามโปรแกรมเนี่ย
นี่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสมรักยังไงก็มาและหลังจากที่เนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศตอนที่ทำพิธี
ค่ะ
ขึ้นพระประธานใช่ไหมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นดาราศิลปินเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยมันจะมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของคุณสมรักหลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วคุณสมรักเนี่ยได้ออกมาพูดเหมือนกันโดยคุณสมรักเองเนี่ยได้ออกมาตอบว่ายังไงนะตอนท้ายเลย
บอกว่าวันนี้มีโปรแกรมมาที่นี่นะคะเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับข้อกล่าวกล่าวหาที่เป็นดราม่าเนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้มาทำบุญคนเราต้องการให้กำลังใจตัวเองก่อนเพื่อจะได้มีแรงสู้ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายไปร้องกับการจอมพลังก็บอกว่าตามสบายเลยผมพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกรณีตำรวจมีหมายเรียกตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกเลยถ้าตำรวจเรียกไปแน่นอนซึ่งคุณสมรักก็ยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ค่ะ
คือวันนี้ถ้าดูปฏิกิริยาของสมรักคำสิงห์วันนี้ยิ้มนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับเจ้าตัวไม่ได้กังวล
ค่ะ
คือจากภายนอกนะเจ้าตัวยังคงเดินทักทายพูดคุยกับบรรดาแขกที่มาร่วมงานหรือแม้แต่เด็กเล็กเด็กน้อยที่มาขอถ่ายรูปแล้วก็ยังบอกด้วยเนี่ยครับว่าวันนี้ทราบข่าวแล้วที่ครอบครัวก็คือคุณตาคุณยายแล้วก็น้องวัยสิบเจ็ดไปร้องเรียนกับการจอมพลังคุณสมรักก็ใช้คำว่าตามสบายผมเองก็พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองตามกระบวนการทางกฎหมาย
ค่ะ
ปัญหาอะไรนี่คนเราต้องให้กำลังใจตัวตัวเองก่อน
ครับผมครับผม
ต้องให้กำลังใจตัวเองเพื่อจะได้สู้ต่อไปได้
ครับผม
นี่จากการทำบุญเนี่ย
เอากลับมาทำบุญครับผม
ได้พบตำรวจที่ขอนแก่น
ยังไม่
ยังไม่เรียกเหรอ ยังยังนะยังไม่เรียกมีนัดงานที่นี่ฮะมางานบุญกังวลไหมครับว่าผู้เสียหายเราจะไปร้องกันจอมพลัง
ครับ เราพร้อม
ไม่ไม่ไม่กังวลอะไรไม่มีอะไร
กังวลไหมครับที่ทางผู้เสียหายไปร้องกับกันจอมพลัง
อ๋อไม่ครับก็ตามตามสบายเมื่อเราผมก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
โอเค
นี่คนเราต้องให้กำลังใจตัว
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ทางด้านของคุณสมรักเองเนี่ยก็บอกว่าต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหมายเรียกเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้จะเห็นว่าทางเจ้าตัวเองก็ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้มันมีมุมหนึ่งเนี่ยนะครับที่ทางด้านของคุณตาของน้องคุณผู้ชมครับคือตาของเด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ยไปพบกับกันจอมพลัง
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับวันนี้บรรยากาศเนี่ยก็เห็นบอกว่าคือการจอมพลังเองก็พูดน่าสนใจนะฮะเพราะลองดูภาพตอนที่คุณตาเดินทางไปร้องเรียนก่อนคือคุณตาเองกำลังกังวลว่านักกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมอย่างสมรักคำสิงห์เนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าเฮ้ยจะมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่าคุณตาแกก็เลยไปร้องกับทางด้านของคุณกันจอมพลังแต่มันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงของตาก่อนก็แล้วกันเพราะถามว่าคุณตาบุญถมวันนี้ถ้าเทียบเคียงกับภาพสมรักที่ไปทำบุญคือสมรักเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเลยส่วนคุณตาเองมาพบกันจอมพลังเนี่ยเพราะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวเองเนี่ยก็เกิดความกังวลขณะที่ตาบุญถมเนี่ยยังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องคือก็มีคนถามเหมือนกันบอกตารู้หรือเปล่าอ่ะพูดด้วยความเคารพเลยเหมือนกับน้องไปหลอกว่าจะมาสอบมหาวิทยาลัยแต่อยู่ๆน้องนั่นไปเที่ยวผับอย่างเงี้ยคุณตาเองก็ยังยืนยันว่าวันเกิดเหตุหลานมาขอเงินไปโรงเรียนไม่รู้ว่าไปเที่ยวในวันนั้นก็เห็นว่าดึกแล้วทำไมหลานยังไม่กลับพยายามจะโทรติดต่อหาหลานแต่โทรไปแล้วหลานก็ไม่ยอมรับซึ่งปกติหลานไม่เป็นแบบนี้ส่วนประเด็นถามที่บอกว่ารู้ไหมว่าหลานปลอมบัตรประชาชนเที่ยวในผับตาก็บอกว่าไม่รู้เรื่องส่วนกระแสข่าวที่สังคมกำลังสงสัยว่าทำไมเด็กสิบเจ็ดแอบถ่ายรูปสมรักเอาไว้แบล็กเมลหรือไม่ตายืนยันบอกตาไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงมีเสียงตาบุญถมนะครับลองฟังเสียงตาดูก่อนฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าไปโรงเรียนที่แรกอะยำเวียนว่านี่ขอเงินแม่ไปโรงเรียนมาอันสอบยังสัมภาษณ์ จะจบเลยไปสมัครไม่นะ จะจบ
แล้วแล้วเวลาน้องกลับบ้านดึกขนาดนี้ไม่ได้โทรตามเหรอฮะว่าเออทำไมยังไม่กลับสักทีหรือยังไง
มหก โทษตามนี่ครับยายโทษตาม ยายบ่ขาดจังเทีย โทษตามไม่หลานผู้เดียวเนาะ
ยายโทรตามแล้วหลานบอกยายว่าไงอะคะ
โทรไปบ่ติด บ่ติดเลย
ไม่ไม่ติดนี่คือยังไงฮะไม่รับสายหรือปิดเครื่องไปเลยฮะ
บ่ บ่รับสายบ่นั่นละ
อย่างนี้บ่อยไหมคะ
บ่ครับ เขาจะเป็นนี่ละ
บ้านดึกแบบนี้บ่อยไหมตา
ครับ ไปโรงเรียนกับเด็กอยู่ไปโรงเรียนเนาะเขาเขาไปนั่นนะ
บริสุทธิ์ใจไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นลักษณะของการรีดไถหรือว่าการแบล็กเมลอะไรแบบนั้นนะคุณลุง
อืม บ่บ่บ่เป็นแบบนั้น
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณตายืนยันเนี่ยนะครับว่าไม่ได้คิดจะมาแบล็กเมลสมรักคำสิง